ของฟรี กดได้เรื่อยๆร้านนี้แจก ขายตอนไหนไม่รู้ นี่ ที่แกะแล้ว นี่ อันนี้สีทอง อันนี้สีเงินนี่ อ๋อแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งด้วยโอ๊ย มันลอดเข้าไปอยู่ใต้คอม เขียนแบบว่าไม่สนใจคอมจะเงิบ นี่ คู่กันคู่กัน แลดูแล้วเขาน่าจะ เจาะอันนี้ เราก็ได้เป็นอันนี้ แต่ไม่ทิ้ง ใช้ประโยชน์ได้ทั้งสองส่วน ไม่รู้อันไหนตั้งใจทำอันไหนก่อน โอ้ย นี่แบบ